สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกันยายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณกันบ้างนะครับส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้ที่boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูดวงกันว่าจะมีแนวโน้มไปทางไหนกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะไพ่เป็นแรกนะครับสำหรับตัวเขาเองได้เป็นไพ่ The Magician The Magician แปลว่าตัวคุณเองกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีการแบบเหมือน สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาสามารถที่จะแบบเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นสามารถที่จะเหมือนปรับเข้าใจกันจูนกันได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาก็เปิดรับกับพลังงานกับการที่อยากจะเคลียร์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแปลว่าในอดีตเขาอาจจะแบบเหมือนหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงหรืออาจจะยังไม่อยากจะมีการเคลียร์ใดๆแต่ตอนนี้เริ่มจะมีความรู้สึกที่แบบอยากจะเคลียร์แล้วนะอยากจะปรับทิศทางของมุมมองความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วแหละใช่ไหมครับ เพราะ The Magician มาแปลว่ายังไงก็ยังพอมีโอกาสที่เรากับเขายังจะ คลี่คลายสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับไม่มากก็น้อยแหละแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราเองกับเขาเนี่ยจะสามารถแบบปรับและเคลียร์กันได้มากหรือน้อยแค่ไหนอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกให้มากนิดนึงเนาะเพราะบางทีเรากับเขาอาจจะใช้อารมณ์กันมันอาจจะทำให้ปัญหาเนี่ยแทนที่จะไปในทิศทางที่เป็นการแก้ไขปัญหาและปรับและจูนกันได้แต่กลับเหมือนมีเนกาทีฟเข้ามาอันเนี้ยก็พยายามหลีกเลี่ยงหรือพยายามที่อย่าไปจุดประเด็นอะไรจนเกินไปพยายามให้การยอมรับกันและกันนะครับแล้วก็พยายามอย่าล้ำเส้นต่อกันมากจนเกินไปเพราะความรักความสัมพันธ์มันต้องให้ในลักษณะของความรู้สึกในความเป็น safe zone ของกันที่ดีแล้วความรักความสัมพันธ์มันน่าจะพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับในช่วงของเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงได้จากไพ่4ไม้นะครับและมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์นั้นมีการที่แบบเขาเรียกไงล่ะเหมือนมีการเติบโตการพัฒนากับในเรื่องของมุมมองความรักได้นะถ้าตัวเราเองพยายามโฟกัสกับความรักความสัมพันธ์ในลักษณะของความแบบมั่นคงนะครับแล้วก็การดูแลการ take care การใจใส่กับกันและกันนะครับมันน่าจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีแน่นอนใครๆก็ชอบคนที่แบบดูแลเอาอกเอาใจนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทำแบบทำมากทำไม่หรือเขาไม่ดีกับเราก็ยังทำอันนั้นอ่ะมันกลายเป็นของตายอันนี้มันคงไม่ดีแน่มันอาจจะดีสำหรับเขาแหละแต่มันไม่ดีสำหรับตัวเราเพราะว่าตัวเราเองเนี่ย อาจจะทำอะไรที่มันแบบเกิน limit กับสิ่งที่ตัวเองนั้น ต้องการหรือสิ่งที่เรานั้นอยากได้ถูกไหมครับมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่า ทำเพื่อเขามากเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่ดีนะครับในความรักความสัมพันธ์อะมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วจะเอายังไงตกลงมากก็ไม่ดีน้อยก็ไม่ดีตกลงคือยังไงตรงกลางครับคุณต้องทำพอดิบพอดีตรงกลางคือสิ่งที่ดีที่สุดถามว่าตรงกลางทำยังไงก็แปลว่าเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาแต่อย่ามากเกินไปและก็ไม่ใช่ทุกอย่างเพราะยอมทุกอย่างก็กลายเป็นของตายดูน่าเบื่อนะครับคนที่เป็นของตายเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบดีสำหรับเขาเนาะเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราควรอยู่ตรงไหนเราควรจะต้องเป็นกลางไหมเราควรจะต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเพื่อความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะคงเส้นคงวาต่อไปถูกไหมนั่นคือสิ่งที่เราควรพิเคราะห์พิจารณานะครับถ้าเรามีสติกับการคิดหรือเราพยายามให้เวลากับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเรามีความรู้สึกโหยหามากเกินไปให้คุณนะครับพยายามตัดใจแต่ไม่ใช่เลิกนะตัดใจแล้วถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เพื่อให้เราไม่ไปหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกกับตัวเขามากจนเกินไปนะครับมันมีไพ่9ดาบเห็นไหมบางทีเราก็หมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกหรือเขาอาจจะหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกของเขากับเรามากจนเกินไปวิตกกังวลกับเรื่องปัญหาสิ่งต่างๆแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นทางเราก็ได้เนาะที่อาจจะแบบคิดหรือว่าวิตกกังวลอยู่กับปัญหาต่างๆทั้งที่ตามจริงอ่ะ มันมีทางแก้เนี่ยมันมีไพ่ The Magician มาแก้แล้วเห็นไหมแล้วก็มีไพ่ The Hermit มา2ใบเนี้ยหมายถึงไพ่ของการที่ตัวเราเองกับเขาเนี่ย สามารถที่จะเคลียร์กันได้ปรับกันได้แต่เราต้องให้ safe zone กันนะคุณต้องให้ safe zone เขานิดนึงนะครับเพราะดาวคู่ครองคนรักของคุณในทางโหราศาสตร์ไทยคือดาวเสาร์คือคู่ของคุณเนี่ยได้โคจรเดินหน้าขึ้นไปที่ภพเรือนมรณะมรณะแปลว่าอะไรครับแต่ตามจริงอ่ะเป็นเกษตรเก่าจริงๆแล้วอ่ะคือมรณะแปลว่าห่างไกลแปลว่ามีระยะห่างแปลว่าแบบทำยังไงก็ได้ที่อย่าตัวติดกันอ่ะมันน่าจะเป็นในทิศทางที่ดีกว่าหรือให้ safe zone ระหว่างกันและกันมากขึ้นหน่อยมันน่าจะทำให้อุปสรรคปัญหานั้นคลี่คลายได้สิ่งที่เขาวิตกกังวลสิ่งที่เขากำลังกลัวหรือสิ่งที่เขากำลังแบบคิดเยอะคิดมากอยู่นะครับมันมีไพ่แบบนี้ด้วยก็คือไพ่5ถ้วย ผมไม่แน่ใจหรอกไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นทางเขาหรือทางเราแต่ว่าไพ่อาจจะสะท้อนในทางมุมของเขาแต่มีต่อคุณก็ได้ไงถูกไหมเขาอาจจะวิตกกังวลอยู่กับเรื่องปัญหาที่กลัวว่าเวลาเรากับเขาเนี่ยเคยมีปัญหามาก่อนพอเรายอมอ่อนข้อให้ก็อาจจะทำให้คุณน่ะลุกคืบเข้ามามากเกินไปล้ำเส้นเกินไปอันนี้มันก็เป็นปัญหาที่เขาอาจจะกลัวแบบนี้ก็ได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ารู้ว่าไพ่บอกว่าเขารู้สึกวิตกกังวลแล้วก็กำลัง กำลังคิดหรือวิเคราะห์พิจารณาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องมี safe zone ของตัวเองบ้างเพราะไม่งั้นเขาอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเครียดแล้วก็วิตกกังวลจนเกินไปจนไม่กล้าที่จะเหมือนอยู่กับเราเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเข้าใจแล้วมันมีไพ่5ดาบมาบางทีเขากับเราอาจจะทะเลาะกันหรือเปล่านะครับกดดันกันหรือเปล่าเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเขากลัวว่าการที่เขาติดต่อกับคุณมันจะยิ่งทำให้คุณน่ะนะครับยิ่งพรั่งพรูออกมากับความรู้สึกหรืออาจจะ พูดง่ายๆเขาจะคิดว่าเราชวนทะเลาะก็ได้แบบนั้นเป็นต้นเนาะ อันเนี้ยไม่มีใครรู้อันนี้มันเป็นความคิดของเขาเราก็แค่แบบพยายามแกะรูปแบบว่าเขาคิดยังไงไงถูกไหมเพราะว่าเขาก็กลัวการที่เรากับเขาจะทะเลาะกันแทนที่จะเหมือนกับคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันหรือพยายามจูนกันแต่กลับกลายเป็นปัญหาเขาก็อาจจะวิตกกังวลเรื่องแบบนี้ก็ได้นะครับเขาก็เลยอาจจะเหมือนกับว่าอดทนและรอให้มันใจเย็นลงก่อนทั้งคู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังยึดติดอยู่กับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเพียงแต่อย่างที่บอกแหละว่าเขากลัวเรื่องของอดีตกลัวเรื่องของสิ่งเก่าๆที่มันอาจจะฟื้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทำให้เขาเสียใจเขาก็เลยไม่กล้าหรืออาจจะยังแบบใช้เวลากับการตกผลึกหรือการเคลียร์การคิดการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างมันดูโอเคขึ้นแต่ตัวเราอาจจะคิดว่าการที่เขาเงียบไปนิ่งไปหรือเฉยชาไปแปลว่าเขาไม่รักนะก็เข้าใจอ่ะใครก็คิดเหมือนกันถูกไหมอยู่ๆเขาก็เงียบไปเงียบไปเราก็สงสัยเหมือนกันว่าตกลงเขารู้สึกยังไงเราอาจจะอ่านไม่ออกถูกไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือพยายามหนักแน่นมั่นคงกับความสัมพันธ์กับตัวเขาเองแล้วก็พยายามที่จะต้องให้ในเรื่องของการ take care การดูแลการเอาใจใส่มันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับตัวเขาแล้วทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีแล้วทำให้แบบอยากจะเอนเอียงมาทางเรามากขึ้นหรืออยากจะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์มีไพ่อัศวินถือเหรียญมาเขาอาจจะไม่ได้แบบหวือหวากับคุณเขาอาจจะไม่ได้แบบเหมือน บางทีเขาอาจจะต้องการในการคิดการพิเคราะห์พิจารณาเนอะแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเขามีความรู้สึกที่แบบดูมั่นใจมากขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะแบบเหมือนมีพลังงานมี energy ที่อาจจะกระตือรือร้นกับตัวคุณมากขึ้นก็ได้เพราะอัศวินถือดาบแปลว่าเขามีความรู้สึกที่อยากจะเหมือนเข้าหาเรามากขึ้นก็ได้นะถ้าเราพยายามมีพื้นที่ว่างส่วนตัวหรือพยายามถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ทำให้เขามีความรู้สึกไม่ต้องอึดอัดหรือไม่ต้องแบบเหมือน ไม่ตกกังวลหรือเครียดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ายังไงเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังมั่นคงต่อคุณเพียงแต่คุณน่ะอาจจะแบบกลัวไปเองกับความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าเพราะเขาก็กลัวเราก็กลัวต่างฝ่ายต่างกลัวทั้งสองฝ่ายแต่กลัวกันคนละแบบเขากลัวว่าเราจะเข้าแบบเขาจะกลัวว่าคุณจะล้ำเส้นหรือจะเข้าหาเขามากเกินไปไอ้ตัวเราก็กลัวว่าเขาจะหนีออกห่างจากตัวเราเห็นไหม ต่างฝ่ายต่างคิดกันคนละมุมมองแต่ตามจริงแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์อ่ะต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่อยากจะมี passion ต่อกันคุณอยากเข้าหาเขาอยากหยุดนิ่งเพื่อที่จะดูสถานการณ์เพื่อให้ทุกอย่างมันโฮเอาไว้ก่อนนะครับให้มันหยุดนิ่งอยู่กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆแล้วชัวร์และมั่นใจก่อนนะครับวิธีที่จะทำให้เขามั่นใจที่สุดนะก็คือการที่ดูแลเอาใจใส่คุณทำได้เพราะชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำถูกไหมราชินีถือถ้วยคือการอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนการดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักที่ดีนั่นคือคุณสมบัติที่ดีของคุณเลยถ้าคุณทำได้บอกเลยว่าเขาก็จะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นแต่ถ้าทำไปแล้วมันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นก็อย่าทำเพราะเราเองนี่แหละที่จะเจ็บปวดอยู่กับความสัมพันธ์ที่เกิดความคาดหวังเนาะหรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะดูทำไปแล้วมันไม่มีผลตอบรับแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะถึงณจุดอิ่มตัว expire ไปแล้วก็ได้อันนี้เราต้องมาพิเคราะห์พิจารณากันเป็นรายบุคคลนะครับไม่ได้แปลว่าตอบกันได้ทุกคนเนาะแต่ว่าโดยภาพรวมยังไงเขาก็อยากให้คุณนะครับมั่นคงต่อความรู้สึกในเรื่องของการที่อย่าวิตกกังวลจนเกินไปอย่าเพิ่งที่จะแบบเหมือน ตัดสินใจอะไรโดยการที่ ไม่มีคือต้องให้ safe zone กันและกันมากขึ้นแล้วกันเอาง่ายๆนะครับแล้วก็มั่นคงต่อความรู้สึกแล้วคุณกับเขาจะปรับและเคลียร์กันได้ลงตัวมากขึ้นนะครับและทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับชาวกรกฎสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ